โอ้โห เสียงดังมาก่อนเลย มื้อนี้ขิมก็จะพาทุกคนมาทำเมนูหากินยากกันค่ะ ซึ่งเป็นเมนูพื้นถิ่นของชาวภูไทบ้านขิมเองค่ะ นี่พอจับอีกระปูเสร็จแล้วขิมก็จะเอาน้องมาล้างน้ำแบบนี้ก่อนนะคะทุกคน จากนั้นขิมก็จะมาเก็บผักอีตู่อยู่ข้างบ้านกันค่ะ หลายคนก็อยากรู้แล้วนะคะ ว่าขิมจะทำเมนูอะไร ขิมก็อยากรู้เหมือนกันค่ะวัตตี นี่ขั้นตอนแรกขิมก็จะเอาอีกระปูมาแกะกระดองคืนนี้เลยพี่น้อง วิธีแกะกะมียะเลยเอ็ดตามขิมได้เลยเด้อ ที่เห็นขิมตกเจออีกระปูเพิ่นงับมือขิมจ้าพี่น้อง ก็มีเป็นเผอขิมเร็วกว่า นี่ก็สิมาแกะแบบนี้เลยจ้า ขั้นตอนต่อมาขิมก็จะเอาส่วนกระดองนะมาเรียงไว้แบบนี้เลยเด้อจ้าเด้อ เรียงไว้ในหม้อเด้อพี่น้อง พอเรียงไว้เสร็จแล้ว ขิมก็สิมาเด็ดผักอีเลิศออกมาล้างจ้า แน่เห็นขิมใส่ผักอีเลิศนำหลายคนน่าจะเดาออกแล้วว่าขิมจะเอ็ดเมนูอีหยังเม้นมาบอกแหน่เด้อ มาเบิ่งว่ามันเพอสิเดาออก อ้อ เม้นมาตอนนี้เด้อ ห้ามโกงกันนะ ขั้นตอนนี้ขิมก็จะเอาผักอีตู่มาล้างแบบนี้เลยค่ะทุกคน จากนั้นก็มาซอยตะไคร้แบบนี้เลยค่ะ พอซอยตะไคร้เสร็จแล้วขิมก็จะมาซอยผักอีเลิศกันต่อเลยค่ะ ถ้าถามว่าจำเป็นต้องซอยไหม อันนี้ขิมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าทางบ้านขิมอ่ะเขาจะซอยแล้วก็จะได้ตำได้ง่ายกว่าเดิมค่ะ นี่ขั้นตอนต่อมาก็จะเอาพริก ตะไคร้แล้วก็ผักอีเลิศที่เราซอยนะคะ มาตำรวมกันให้ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็จะใช้เวลาตำนานอยู่นะคะ เพราะว่าขิมต้องการเนื้อที่ละเอียดมากที่สุดค่ะ นี่พอได้ประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้สำหรับขิมแล้วนะคะทุกคน จากนั้นก็ตักน้องออกมาค่ะ ขั้นตอนต่อมาขิมก็จะเอาอกน้องอีกระปูนะคะ มาตำให้ละเอียดเลยค่ะ ถามว่าทำไมต้องตำด้วย ขิมก็จะตำเอาน้ำนัวของน้องนะคะทุกคน ขั้นตอนตำนี่ก็ต้องระวังหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่ากลัวน้ำน้องกระเด็นขึ้นมาค่ะ นี่พอตำได้ประมาณนี้ก็เทน้ำตามลงไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นขั้นตอนต่อมาขิมก็จะเอาน้องมากรองแบบนี้เลยนะคะทุกคน ส่วนตรงกรองขิมก็จะกรองน้องน้ำเดียวด้วยพี่น้อง เพราะว่ากรองน้ำเดียวก็จะได้น้ำกะปูที่เข้มข้นมากกว่าเดิมค่ะ นี่เสร็จแล้วขิมก็จะค้างหม้อขึ้นแบบนี้เลยนะคะทุกคน จากนั้นขิมก็จะเทน้ำกะปูตามลงไปค่ะ เทลงไม่เยอะนะคะ พอท่วมกระดองแล้วก็พอแล้วค่ะทุกคน จากนั้นก็ใส่ส่วนที่เราตำลงไป ปรุงรสด้วยปลาร้านะคะทุกคน จากนั้นก็ใส่ผงชูรสตามลงไป ที่บ้านขิมก็จะใส่รสดีด้วยนะคะ ใส่น้ำปลาลงนิดหน่อย จากนั้นก็ชิมดูค่ะว่าน้องอร่อยหรือยัง นี่สำหรับขิมก็อร่อยแล้วนะคะทุกคน ต่อมาขิมก็จะใส่ข้าวคั่วตามลงไปนะคะ เพื่อที่จะได้น้ำกะปูที่เข้มข้นมากกว่าเดิมค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะใส่ผักอีตู่แล้วก็ผักหอมโบะลงไปนะ เสร็จแล้วนะคะ อุอีกะปูสูตรภูไทของขิม อยู่บ้านขิมเอิ้นว่าอุอีกะปูเด้อจ้าพี่น้อง แต่ขิมไม่แน่ใจว่าบ้านทุกคนน่ะเรียกว่าเมนูอะไร อย่าลืมเม้นมาบอกขิมด้วยนะ อ๋อ เม้นจังหวัดด้วยนะคะทุกคน นี่ขิมก็จะมาชิมให้ทุกคนดูกันเลยค่ะ นี่ขนาดยังไม่ชิมก็คือหอมมากๆเลยนะคะทุกคน พอขิมชิมเข้าไปคำแรกเท่านั้นละค่ะ อร่อยแบบนัวมาก รู้นะว่าคิดถึงบ้านอยู่ เข้าใจแหละ เห็นบรรยากาศแบบนี้ เมนูแบบนี้ ถ้าจะคิดถึงบ้านก็ไม่แปลกนะ